กลิ่นไม่ใช่เซรั่มแบบเซรั่มน้ำหอมมันจะเป็นกลิ่นเหมือนยามากๆ ก็คือขาวขุ่นๆหน่อย แล้วก็ซึมได้ดีมาก ไม่ได้คาดหวังกับมันเลยนะคะว่าโอเคมันจะดี เพราะว่าช่วงหนึ่งที่แพ้น้ำประปาแล้วแบบว่าเป็นสิวขึ้นแบบอะไรประมาณนี้ใช้แล้วชอบแล้วช่วงนั้นก็คือสิวหายเลยสิวลดลงเลยจากที่เกิดสิวเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะ คลิปนี้เนี่ยชิชาจะมาพูดถึงเซรั่มที่ใช้แล้วชอบ บอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มี sponsor นะคะ แต่เป็นการรีวิวจากแบบว่าสิ่งที่ได้สัมผัสจริงๆนะคะ จากสกินแคร์ที่ได้ใช้มาระยะหนึ่ง คือบางตัวอาจจะเหมาะกับผิวเรา แต่ไม่เหมาะกับผิวคนอื่น หรือว่าเหมาะกับผิวคนอื่น แต่ไม่เหมาะกับผิวเราก็ได้นะคะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเนอะแต่ชิชาก็เชื่อนะคะว่าทุกแบรนด์เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยมีผิวที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ Vichy mineral 89 นะคะ ตัวนี้เคยทำ routine ไปแล้วนะคะ คือน้ำแร่ภูเขาไฟจากประเทศฝรั่งเศส คือตัวนี้ดังมากแล้วก็คือบล็อกเกอร์รีวิวกันเยอะมากนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย ดูชิชาใช้ตั้งแต่แบบเต็มขวดอะจนตอนนี้เหลือแบบค่อนขวดแล้วว่าเขานะคะ จะช่วยปลอบประโลมผิวของเรา แล้วก็ให้ผิวเนี่ยมีความเด้งความอิ่มฟูนะคะ และที่สำคัญเลยคือตัวนี้ป้องกันมลภาวะจากฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ จากที่ชิชาได้ใช้แล้วนะ ตัวนี้จะบอกว่ามันดีมาก แต่ชิชาจะชอบใช้เป็นแบบว่า กลางคืนว่าดูแลผิวของเราหรือว่าจะเป็นแบบว่าช่วงกลางวันที่แบบเราไม่ได้ออกไปไหนเพราะชิชาไม่อยากจะทากันแดดหรือทาอะไรทับไงคือตัวนี้เหมือนเพิ่มความอิ่มน้ำให้ผิวอะความจริงอะเขาก็สามารถทาแบบว่าก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ แต่สำหรับชิชาคืออยากจะบำรุงไงไม่อยากจะทาอะไรทับก็เลยเป็นตัวนี้อย่างเดียวแล้วก็อาจจะมีมอยเจอไรเซอร์ทับด้วยก็ได้นะคะจะบอกว่ามันดีมากแล้วก็ถ้าเกิดให้คะแนนเต็ม10นะสำหรับผิวของชิชาเองนะคะ ตัวนี้ชิชาให้9เลยเพราะว่ามันดีมากอีกคะแนนนึงก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> พูดเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ เขาจะขายอยู่ที่ 50 ml ราคา 1,300 บาทค่ะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะสำหรับคนที่แบบว่าผิวอ่อนแอเป็นสิวง่ายนะคะ รู้สึกผิวมีความบอบบางแบบว่าเจอแดดเจอฝุ่นเจอลมเนี่ยสิวก็ขึ้นแล้ว คือตัวนี้เขาจะช่วยปกป้องปราการผิวให้ผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Extraordinaire Supreme Precious Collagen จากแบรนด์ Ultima 2 ตัวนี้นะคะเขาเรียกย่อๆว่า ESPC นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานิวยอร์กเขาเป็นเซรั่มกับ booster ที่ดูแลผิวของเรานะคะ เรียกว่าคอลลาเจนเน้นมากๆเลย เพราะว่าแบรนด์เนี้ยเขาเคลมว่าทุกผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ จะใส่สารสกัดคอลลาเจนเข้มข้นมากๆนะคะ ผิวใครที่ต้องการแบบว่าคอลลาเจนดูแลแบบดูแลเยอะๆอ่ะตัวนี้ก็เหมาะนะคะเขาจะช่วยดูแลแบบว่าโครงสร้างของผิวอะค่ะ คือเข้าไปดูแลข้างในโครงสร้างที่ขาดคอลลาเจน ความแบบริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวนี้ก็ช่วยได้ดีนะถ้าเคยทำลงจีบันไปแล้วนะคะ ตัวนี้ ริ้วรอยร่องลึกอ่ะตัวนี้ก็เหมาะนะคะ จะบอกว่าแต่ข้อห้ามคือถ้าใช้ตัวนี้แล้วอ่ะพยายามไม่ต้องเอาตัวไหนทับแล้วนะทุกคน เพราะว่าเขาห้ามใช้ร่วมกับเซรั่มตัวอื่น ชิชาจะใช้เป็นไอ้นี่ก่อนอะไรนะ essence จะตบเป็น essence ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้แล้วก็จะพยายามไม่ทาตัวไหนทับแล้วนะคะ ถึงจะเป็นมอยเจอไรเซอร์อ่ะเราก็จะกลัวใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เขาแบบสารสกัดเข้มข้นแล้วก็พยายามไม่ทาตัวไหนทับแล้วเพราะถ้ายิ่งเยอะเนี่ยความเสี่ยงในการแพ้ก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมถ้าส่วนผสมเราน้อยลงอัตราความเสี่ยงของผิวที่แพ้ก็จะลดลงนะคะ ก็เลยจะลงเป็น essence แล้วก็ทับด้วยตัวนี้แล้วก็ไม่ทับแล้ว เนื้อสัมผัสของเขาอ่ะจะเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ออกแนวเป็นน้ำนะคะ แต่ก็มีความหนืดนิดนึง ตัวนี้ดีนะคะ ชอบหลังจากที่ได้ใช้แล้วนะ ตื่นมาหน้าแบบว่าไม่โทรมแล้วก็เหมือนแบบ มันสัมผัสได้ว่าหน้าเราดีนะคะ แบบไม่เหี่ยวอ่ะ <laughs> รู้สึกหน้าแบบว่าเต่งตึงขึ้นมาเลย ไม่รู้แบบคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ก็รู้สึกว่าหน้าแบบหน้าเราเต่งตึงอ่ะ จากตัวนี้นะคะ ขนาด 12 ml ค่ะ ขายอยู่ที่ขวดละ 3,000 บาทนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าต้องการคอลลาเจนกับผิวเนี่ย เน้นตัวนี้ได้เลยสำหรับคนที่อายุแบบ 20 ปลายๆเข้า 30 เนี่ยชิชาว่าเหมาะกับตัวนี้นะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบว่ารีบเสริมคอลลาเจนเข้าสู่ผิวเนาะ สกินแคร์เซรั่มตัวถัดมาตัวนี้เลยค่ะ Kiehl's Vital Skin-Strengthening Super Serum หรือที่ทุกคนเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่า Q ขวดแดงนั่นเอง ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมจากแบบพวกสมุนไพรพวกแบบว่ารากโสมแดงนะคะ กระเพรา อะไรประมาณนี้ในเรื่องของผิวกระจ่างใสนะ คงความหน้าเด็กนะคะ ความหน้าอ่อนเยาว์ทุกตัวจากเซรั่มที่ชาสัมผัสมาคือเขาจะเน้นเรื่องความแบบผิวอิ่มน้ำผิวเด้งฟูกันหลายๆตัวเลยนะ เขาก็จะเน้นเรื่องพวกนี้นะคะสำหรับตัวเซรั่มที่ชาใช้ตัวนี้แล้วนะ จะบอกว่าตอนแรกอะกลิ่นของเขาอะอันนี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นไม่ใช่เซรั่มแบบเซรั่มน้ำหอมมันจะเป็นกลิ่นเหมือนยามากๆ ก็คือกลิ่นมันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนแบบ กลิ่นเป็นยา แต่พอใช้ไปก็จะชินนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มของเขาจะเป็นเนื้อขาวๆขุ่นๆหน่อย แล้วก็ซึมได้ดีมาก ตัวนี้ก็ชิชาจะลงเป็นอะไรนะ น้ำมันม้าทับ แล้วก็ลงเป็นพวกแบบว่า snail แต่เห็นบางคนที่เม้นมาจากที่ชาทำรีวิวว่าใช้แล้วเกิดอาการแสบหน้ายิบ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 หน้าใช่ว่าน่าจะเกิดอาการส่วนผสมพวกนี้มันไปทำปฏิกิริยากับผิวอะค่ะ แต่ตอนแรกชิชาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะ แค่ไม่กี่วันอะ2-3 วันแล้วก็หาย แต่ว่าหลังจากที่ใช้รู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเหมือนเราเอาสมุนไพรอะส่วนผสมของเขาอะแบบไปดูแลหน้า นะ อันนี้คือข้างหลังเขาก็จะบอกส่วนผสมแบบละเอียดมากเลยนะ ขนาด 30 ml เนี่ยขนาด 30 ml นะคะ ราคา 2,700 บาทนะคะ ใครที่สนใจเซรั่มคิวขวดแดงตัวนี้นะ ก็ไปซื้อกันได้ อันนี้ก็แนะนำเพราะว่าหนึ่งในเซรั่มที่ใช้แล้วชอบนะคะสำหรับคิวขวดแดงตัวนี้เลย โอเค ตัวนี้ผ่านค่ะ เซรั่มตัวถัดมาที่จะพูดนะคะ คือตัวนี้เลย Plantnery Pomegranate Intense Serum กับแบรนด์นี้นะคะ จะบอกว่าตอนแรก อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้ลองใช้นะคะ จะบอกว่าตอนแรกไม่ได้อยู่ในแบบว่า ไม่ได้คาดหวังกับมันเลยนะคะ ว่าโอเคมันจะดี เพราะว่ารู้สึกแบบปกติอะตอนแรกก็แบบไม่ได้สนใจอะไรนะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งคือมีช่วงหนึ่งที่แพ้น้ำประปาแล้วแบบว่าเป็นสิวขึ้นแบบสิวผดหรือสิวอะไรประมาณเนี้ย หาสกินแคร์ที่เรามีอยู่ที่มันเป็นพวก antioxidant แบบว่าพวกแบบว่ากำจัดสิวหรือว่าลดการเกิดสิวอะค่ะ ก็เลยหยิบมาใช้นะคะ เป็นเซตของเขาเลย จะบอกว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้คือดีมาก คือ cleanser คือดีปังมากนะคะ ไว้เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูเนาะ เป็นเซรั่มนะคะของเขา ให้ดูนะคะ เขาจะเป็นน้ำใสแบบน้ำใสมากแบบเหลวไม่มีความหนืดอะไรเลย กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบ ไม่มีกลิ่นแรงอะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆเลย หลังจากที่ได้ใช้แล้วนะ รู้สึกว่าสิวอะลดลงแล้วก็ไม่เกิดสิวเลย มีความหน้ากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะเขามีส่วนผสมของทับทิมเข้มข้นที่เขาบอกมานะ ก็เลยรู้สึกว่าใช้แล้วชอบ แล้วช่วงนั้นก็คือสิวหายเลย สิวลดลงเลยจากที่เกิดสิวเนี่ย รู้ได้เลยว่าสิวของเราอะลดน้อยลงแล้วก็ไม่มีสิวขึ้นเลยนะคะ ช่วงไหนที่ชิชาแบบว่าเป็นสิวอะหรือรู้สึกว่าหน้าแบบโอ๊ยสิวจะขึ้นละตรงเนี้ยหรือเกิดสิวอะไรประมาณนี้ชอบเกิดสิวที่จมูกกับตรงคางอะค่ะ ก็จะหยิบตัวนี้มาใช้นะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าหน้ามันดี ยกให้เป็นเซรั่มที่ใช้แล้วชอบอีกขวดนึงเลยค่ะกับตัวนี้นะคะ 30 ml ราคา 590 บาท คือราคาแบบว่าถูกมากๆ แล้วก็จะบอกว่าแบบพวกช็อปออนไลน์ค่ะ เขาจะชอบจัดโปรโมชั่นใช่ไหมคือแบรนด์เนี้ยตัวเนี้ยเขาจัดแบบโปรถูกมากๆนะคะ ก็จะแนะนำว่าพวกน้องๆนักศึกษานะคะ หรือว่าจะน้องๆนักเรียนเนี่ยใช้ได้เป็นราคาที่จับต้องได้จริงๆนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่ราคาแบบว่า 2,000 3,000 อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยค่ะ สำหรับเซรั่มอีกตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ยกให้เป็นเซรั่มที่ใช้แล้วชอบกับตัวนี้เลย Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Serum ตัวนี้เคยทำรีวิวเต็มๆไปแล้วนะคะ จะบอกว่ามันดีนะคะ เขาช่วยในเรื่องของแบบว่าดูแลผิวให้มีความกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำนะ เป็นเซรั่มที่ดังมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยในการปรับสีผิวของเราด้วยให้มีความสม่ำเสมอนะ แบบว่าผิวที่เหมือนแบบว่าไม่สม่ำเสมอ พวกแบบริ้วรอยจุดด่างดำอ่ะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ คือ Dark Spot Serum คือทุกคนจะเรียกว่า Q Dark Spot ใช่ไหม เนื้อของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อแบบไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะ แต่จะบอกว่าแอบมันก็แอบมีกลิ่นนิดนึงนะทุกคนตัวเนี้ย แต่ก็คือใช้แล้วดีมากดีต่อหน้านะชิชาใช้เร็วมากจากแบบเต็มขวดใช่ไหมก็เหลือค่อนขวดเหมือนกันจะสังเกตได้เลยว่าเซรั่มตัวไหนที่แบบใช้บ่อยอ่ะตัวนั้นจะหมดเร็วมากแล้วเวลาชิชาใช้อ่ะชิชาใช้แบบไม่ได้แบบหยดนิดนึงอ่ะคือชิชาใช้แบบไหลเป็นทางเลยนะ <laughs> ก็คือรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นมากเวลาใช้ก็จะเป็นคนที่ชอบใช้สกินแคร์ที่ให้หน้ามันรู้สึกแบบรู้สึกว่าโอเคมันเข้าไปซึมซับเนาะซึมซับผิวของเราแต่เห็นบางคนเขาก็หยดนิดนึงนะกลัวว่าถ้าหยดนิดนึงอ่ะ มันจะไม่รู้สึกกับผิวไงก็เลยเป็นคนแบบว่าใช้สกินแคร์ที่ หยดให้มันรู้สึกว่าโอเคมันได้เข้าไปบำรุงผิวของเราแล้วนะคะเขาดังมากๆเพราะว่าทุกคนก็จะพูดถึง Q Dark Spot กันเยอะมากๆนะคะหลังจากที่ชิชาได้ใช้แล้วเนี่ยโอเคนะคะมันดีแต่ถ้าเทียบกับ Q ขวดแดงที่พูดไปนะคะความรู้สึกมันต่างกันนะกับ Q Dark Spot อะตัวนี้จะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นยา มันจะรู้สึกแบบแค่เป็นแบบดูแลผิวให้ความกระจ่างใสความชุ่มชื้นแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอใช่ไหมแต่อันเนี้ยรู้สึกทาไปแล้วเหมือนเราทายาให้หน้า <laughs> รู้สึกว่าหน้าโอเคมันได้รับยา มันเป็นเหมือนเป็นยาดูแลผิวหน้าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะแต่ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าผิวมันก็กระจ่างใสดีนะห้ามนะทุกคนห้ามใช้ควบคู่กับพวกวิตามินซีคือเหมือนรู้มาว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมอะไรบางอย่างที่ถ้าใช้ควบคู่กับวิตามินซีบางทีมันจะเกิดแบบขุยๆขาวๆนิดนึงอ่ะอันนี้ก็หลีกเลี่ยงนะคะจะทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ทับนะคะ ช่วงกลางวันก็ได้นะคะหรือว่าจะกลางคืนก็ได้บางคนก็ทาเช้าทาเย็นแต่บางทีทิชาจะเป็นคนที่ใช้สกินแคร์เช้าก็จะอีกเซตหนึ่งกลางคืนก็จะอีกเซตหนึ่งอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ดีนะให้ผ่านเลยเพราะว่ามันซึมเข้าผิวเร็วแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผิวหน้าเขาช่วยปรับความกระจ่างใสได้จริงๆที่หน้ารู้สึกโทรมหมองอย่างเงี้ยคือตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นคือเห็นได้ชัดเลยขนาด 30 ml ราคา 2,700 บาทนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะ อะค่ะนี่นะคะก็คือเซรั่มทั้งหมดของชิชาที่ใช้แล้วชอบนะคะเป็นเซรั่มที่ใช้จริงๆนะแล้วก็คือใช้มาสักระยะแล้วแล้วก็เลยมาทำรีวิวสรุปให้เพื่อนๆดูนะทั้งหมดนี้เลยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนหรือดูตัวไหนอยู่ก็น่าจะเป็นแนวทางให้ได้เนอะว่าโอเคตัวนี้ยังไงบ้างตัวนี้เป็นไงมีความแตกต่างกันยังไงนะคะแต่พูดไปต้นคลิปก็คือว่าเซรั่มแต่ละตัวอาจจะเหมาะกับผิวเราแต่บางคนใช้แล้วอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับผิวเขาหรือตัวนี้ไม่เหมาะกับผิวเราแต่เหมาะกับผิวคนอื่นก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเนอะไม่ได้กะจะบัฟแบรนด์แต่ละแบรนด์นะแต่ก็คือว่ามาบอกเฉยๆว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะเชื่อว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยทำสกินแคร์ออกมาเพื่อที่จะให้ผิวของผู้ใช้เนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย